สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพามากินติ่มซำ ใช่ไหม
ติ่มซำ
ติ่มซำนะคะ ก็เป็นขึ้นชื่อของจังหวัดระนองนะคะ ชื่อร้านอะไรนะชิล
ชื่อแล้วเนาะ
ระนองนะคะตอนนี้น้องมอนชิลมาก ชิลชิลพร้อมที่จะไปกินนะคะ ก็คือเป็นติ่มซำไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงติ่มซำอ่ะ
หน้าตามันก็จะเหมือนน้องนี่แหละ
อ๋อเหรอ
อ้วนๆขาวๆโอ้ยไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
เออ
พูดเล่น
อวบ
เป็นเข่งเป็นเข่ง
ไม่ใช่มันไม่ได้อ้วนเป็นอวบเป็นเข่งตอนแรกคิดว่าเป็นปลาทูนะ
<laughs> เป็นเข่ง
เป็นเข่งนะคะนู่น ร้านจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคนเยอะมากอ่ะ
ใช่
นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นติ่มซำนะคะ
นั่งไหนอ่ะ
เนี่ยมีอะไรบ้าง โต๊ะว่างไหมอ่ะ อุ้ย นี่เหรอติ่มซำ
อันนี้ตัวที่7โต๊ะโต๊ะซ่องโต๊ะเก้าหนึ่ง
นี่ของเขา
ตัวที่ตัวอะไร
คนเยอะมากนี่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็ มีน้ำชาเสิร์ฟด้วยนะคะเสิร์ฟให้
เต็งดู เด็กอ่ะ ที่มดดูข้างหลังน่ารักมากเด็กอ่ะ
อะไร
สองคู่นี่เขาถ่ายคลิปที่บอกเด็กน่ารักมาก
น่ารักมาก
อาบัง คือว่าอาบังที่มองเลย
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นซาลาเปาหรือเปล่าน่ารักกิโกะอโนเนะตอนแรกนึกว่าน้องม่อนบอกซาลาเปาน่ารักที่ไหนได้เด็กข้างหลังนะน่ารักมากจะ
บังอะบัง
กินก่อนได้เลย
ไม่ นี่นะคะ ได้อยู่2 ลูก อะไรนะ
เราสั่งมาแค่นี้แหละ
ติ่มซำ
ติ่ม
ทำไมเขาถึงเรียกติ่มซำอ่ะ
ติ่มซำก็มันคือติ่มซำ
เพื่อนได้มากินบ่อยไหมคะ
สั่งไม่ใช่
ติ่มซำ
เคยกินอยู่เคยกินที่จังหวัดระนองครั้งหนึ่งที่จังหวัดตรังกินบ่อย แต่ร้านนี้ร้านดังอยู่ก็กินเลยเนี่ยมดม่อนลองไปดูมันมีอะไรกินคนละครึ่งก่อน
แล้วจะกินยังไงอ่ะใช้มือเหรอ
ให้มือ
ร้อนอ่ะ
กัดเลย
ดูขาดจานช้อนว่ะเออ
มันร้อนมากเลยนะ
เดี๋ยวเราจานช้อนก่อน
เคยเหรอเคยมากินร้านเนี้ยเหรอ
ไม่แน่ใจนานแล้วที่มากินกับน้อง
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็รอให้มาครบก่อนนะคะ
น้องอีกคนหนึ่ง พามากิน
แต่ในนั้นอ่ะเพื่อน
แต่ร้านนี้ดังอยู่
คนเยอะมาก
ดังนะอันเนี้ยดังกว่าใช่
ค่ะทุกคนมาแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หมูซี่โครงตุ๋น
มันเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวให้ดูมาทีละอย่างอ่ะอันนี้
อยู่
อะไรอ่านม่อนคนสั่งว่ามา
อันนี้หมูมะนาว
หมูมะนาวอ๋อ
อันนี้อะไรหมู
อะไรไข่เนี่ย
อะไรไข่กุ้งมั้ง
ไข่กุ้ง
แล้วก็
อันนี้สลัดทรงเครื่อง
สาหร่าย มันเยอะมาก
นี่ มีหยกด้วย
มีซาลาเปา
ซาลาเปา เป็นเหมือนซาลาเปา
ซาลาเปาเมืองระนอง
นี่น่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งมั้ง ถ้าเราเดาดู
เกี๊ยวกุ้ง
อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นปลา
เกี๊ยว
เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวค่ะ
เกี๊ยวอ๋อนี่
โห
เอาถ่ายภาพก่อน
บินโดรนบินโดรน
เพราะว่ามันยังไม่ได้จานช้อนเลยเดี๋ยวเอาจานช้อนมาเออ
คือน่ากินมากแต่ละอย่างนะคะ
นี่ คือว่าจานช้อนไปไหนวะอยู่นี่ไง
ไม่มีอันเดียว เอาแล้วเขาเอาน้ำมาให้แค่2แก้วเหรอ
สั่งไปไงรอไม่มีใจเย็นใจเย็นจานช้อนไม่มี
คืออะไร นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องม่อนชิม
พี่สั่งชาเขียวไปให้น้องมดอยู่ เดี๋ยวรอจานกับช้อนก็จะไม่มา
อันนี้สั่งมาแค่นี้ใช่ไหมคะ
นี่คนสั่งคือเจมอน
ไม่เมื่อกี้เราหยิบไปให้ใช่ไหม
เอาติ่มซำกินดีกว่า
ติ่มซำอันไหนอะ
นี่ไง
ทั้งหมดนี่เหรอคะ อ๋อเขาเรียกติ่มซำเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ้าวถ่ายรูปเข้าไป โยโยโยแล้วค่อยกิน <laughs> อย่าเอาเหมือนในคลิปว่าถ่ายไปถ่ายมาไม่ได้กิน
ทำไมอ่ะ หกก่อนเหรอ
ใช่
อันนี้ครับ
ทุกคนคะ ขอบคุณนะคะที่สั่งให้ อุ้ยน่ารักน่ารัก โอ้ยเหมือนพี่เลยอะ
เอ้ยเหมือนพี่บอลเลย
เออ
เหมือนมากอะ เอ้ยตุ๊กตาเหมือนพี่เลยอะ อี ชาเขียวที่นี่อร่อยเนาะ อร่อยทุกที่เลยอะ
<laughs> เดี๋ยวช่วยครับ
เออขอบคุณค่ะ
ซอส
นี่เขา
ช่วยพี่กันหน่อย
ซอสเขาน่ารักมาก
น้ำจิ้ม
อันนี้เอาไหมคะ
เอาสิน้ำจิ้มอ่ะ ขอบคุณนะครับกำลังรออยู่
ขอบคุณค่ะ
เอา
ได้มีแล้วค่ะนี่ค่ะมีแล้วค่ะ
เอาเธอไม่เอาเธอจ้า
สดชื่น เติมน้ำตาลเติมน้ำตาล เดี๋ยวเราจะลอง ชิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาเปิดพิธีก่อนค่ะให้คนนี้เปิดพิธีก่อน เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยกินเนาะ บางอันพี่ก็กินไม่ได้นะ
เอาน้ำจิ้มก่อนขาดน้ำเปล่าเนี่ย เปล่าก็ไม่มี
ชื่น
ลูกค้าเยอะมาก
ไม่เป็นไรไปกินในรถก็ได้นะเปล่า
อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน
เปิดพิธีค่ะ เอาริบบิ้นมา
ขอน้ำเปล่าสักขวดเลยครับน้ำเปล่าไม่มี
ชามะนาวค่ะ ชามะนาวค่ะ
เปิดพิธีใช่ไหม
ใช่
น้องม่อนอยากกินอะไรมากที่สุด อันนี้ดีกว่าอันนี้มาอันแรกเลยเดี๋ยวบีให้ดูก่อนบีให้ดูว่าคนละครึ่งนะ มันมองหน้าทำหน้าตายุ่งๆว่ะคงแอบกินของชอบมันแน่ๆเลยมันคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ลุงมอนสั่งมา
พี่ปิ๊งเอาหรือเปล่า
ปีเลย
นี่เลย
พอมพอมพอม
หมูแดงไง
ใส่แล้ว
หมูแดงอ่ะ
หมูแดง
ค่ะ ใส่หมูแดงเอ้า
อุ้ย ให้ลูกชายก่อน ให้ลูกชาย
หนูไม่อยากกินขี้มือนะจ๊ะ
ขี้มือเต็มๆใช่ไหมอะ
มีบุญนะลูกยิ้มได้ด้วย
นาต้าน้องเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้ล้างอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
ปลาปั๊มห้อง
เอา
น้ำจิ้มไหมไม่เอาน้ำจิ้มหรอก
น้ำมัน อยากจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอาลองชิมดู
มดเราจะมายิบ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 เนี่ย
อ่ะพี่มดคนละครึ่ง โอ้
แบ่งกันคนละครึ่ง
อ่ะพี่มด
Thank you
อร่อยนะเล่นไป ลองน้ำจิ้มสองอย่าง
อร่อยไหม
น้ำจิ้มก็หมดถ่ายดูจนน้ำจิ้มหมดอ่ะดูดิ
อร่อยอร่อย
เขาขายดีมากเลยอ่ะอาจจะมดกินเลย
หนูกินแล้ว
นี่ของพี่มิลลี่
พี่ลืม
พี่ลืม
พี่มดเขา
ขอบคุณค่ะ
พอดีเมื่อเช้ากินข้าวมาแล้วไงแต่ว่าก็คือจะให้สาวๆลองกินบอกว่ามาแล้วต้องกิน
ติ่มซำมาระนองต้องกินติ่มซำนะคะ
ลุยเลยได้
เอาเลยอ่ะจะกินไหม
เอาเลย
ใครจะกินไหม
ค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรากิน ติ่มซำก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะต้องเดินทางต่อค่ะ กินก่อน เนี่ยเห็นไหม
โอ้ไข่ระเบิดบอกต้องบีเอาเนี่ย
จะใช้มือเนี่ย ใครจะกล้ากินต่อ
ให้ลูกสาวนะลูกสาวอ่ะอันนี้ช้อนใหม่อ่ะลูกเอามา
คือตอนแรกมันน่ากินอยู่นะ พอพี่แน่ทำแล้วแบบเป็นไง อร่อยไหม
อ่ะอร่อยหน่อยมาคนละครึ่ง
ไส้ครีมอ่ะ
คนละครึ่งอ่ะกินไปเร็วเร็ว
อ๋อ ไม่ใช่ไข่ใช่ไหม
คนละครึ่งเอาไปเลยเอาต้าจะลองชิมนี่เป็นไงวะเนี่ย แล้วมึง
ก็คือ
โอ้โห ตกไปเงี้ย
โอ้ คนเห็นนะทุกคนเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
คนเห็นนะมันน้ำมันทำอะไร
น้ำหมูตก
ไม่ทันละ
ค่ะทุกคนหลังจากกินอิ่มนะคะอิ่มตลอดทางอิ่มตลอดทริป ขุนตัวเองให้อ้วนนะคะทริปนี้ ชื่อว่าขุนตัวเองให้อ้วนนะคะน้องพริ้งรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นหรือยัง
ซ้ายมือ
ขึ้นแล้วพี่
ซ้ายมือซ้ายมือเจอแล้ว
ขึ้นแล้วนะคะ
ของฝาก
ค่ะตอนนี้เราก็
นี่ไงนี่ไง
จะมาที่ของฝากจังหวัดระนองนะคะใครที่มาจังหวัดระนองนะคะต้องแวะร้านนี้นะคะถ้าคิดถึงของฝากต้องคิดถึงร้านกอไก่นะคะใช่ไหม
นี่ไงกอไก่นี่ไง ใช่ค่ะร้านกอไก่
น้องน้องมอน search ไว้แล้ว คือหาข้อมูลตั้งแต่เมื่อเช้าหรือเปล่าหรือว่าเมื่อวาน
หาตั้งหลายวันแล้วนะ
หาแล้วนะคะแต่ว่าเราลงก่อนนะคะ นี่อยู่ใกล้ๆสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระนองนะคะ ก็เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะเป็นร้านของฝากของจังหวัดระนองที่ขึ้นชื่อนะคะใครมาระนองที่มาแล้วไม่รู้จักร้านนี้ไม่ใช่นะคะต้อง รู้จักนะคะ เพราะว่ามันมีของฝากค่ะ นี่ สองสาว ขอฝากจังหวัดระนองจะไปฝากปู่ไปฝากย่าฝากใครก็มาที่นี่นะคะแวะได้ค่ะ อันนี้ โปรโมทไว้ก่อน <laughs> เข้าไปข้างในนะคะ โอ้ทุกคนอันนี้ก็คือผ้าสิ้นปักใต้ ลายสวยมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
พวงกุญแจระนอง
กุญแจนะคะ ไม่ใช่
ต้องถาม
มีเยอะมากเลย
แล้วก็ยืนดูแล้ว
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดพังงาแล้วนะคะซึ่ง
เกรด
เราก็กำลังจะไปหาชุดสวยๆนะคะเพื่อใส่ถ่ายรูปนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบใส่ถ่ายอะไรนะถ่ายรูปค่ะ ไปเราข้ามทางม้าลายนะคะรถเยอะมาก ฝั่งนี้ไม่มีรถนะคะ ไป ร้านเขาน่ารักมากเลยอ่ะที่เนี่ย
ร้านเล็กๆน่ารักมาก
ร้านน่ารักอ่ะ ดูสิ
ถ้าอยู่นี่จะเดินมาเที่ยวทุกร้านเลย
ตอนนี้เราอยู่พังงาแล้วนะคะ เป็นไงพังงา ระนอง
พังงามีอะไรเด็ดคะ
พังงามีอะไรเด่น ไม่แน่ใจไม่รู้ โอ้ยไอศครีม น่ากินมาก
โอ้ไอศครีมน่ากิน
น้องมอนสังเกตอะไรหนึ่งอย่างไหม
อะไร
ถนนเขาสะอาดเนาะ
สะอาดมากไม่มีขยะเลย
คือสะอาดมากอะ
ถึงแม้เสาไฟเขาจะสั่นหน่อยแต่เขาก็
คือแบบ
ยอดอ่ะ
เกลี้ยงอะ
นี่ว่าก็สีแดง
ฮะ
นี่เอาสีแดง
อะไรสีแดงชุดเหรอ
ชุดอ่ะ
แดงเจี๊ยบเลย โอ้ยนี่ไง นี่นะคะเดี๋ยวเราไปเลือกชุดก่อนนะคะมีหลายแบบให้เลือกนะคะ นู่นไงชุดที่เราอยากได้ ไปเลือกชุดก่อนค่ะ ชุดสีชมพูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดสีชมพูสวยมาก ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเลือกชุดก่อนนะคะ
มาเนี่ยตรงนั้นที่ขึ้นชื่อเนี่ยดูความเนี่ย
นี่หนูเคยตอนนั้นหนูรู้สึกว่าผ่านมาครั้งหนึ่ง
ไม่เห็นว่ะมันอยู่บน
เป็นอ่างน้ำแบบอ่างกว้างมาก
มันไม่เห็นนะมันเป็นต้นไม้
นี่ตรงนี้ข้างบนจะเห็น
มันจะ ข้างบนนะมันจะอยู่บนมันจะขึ้นเขามันจะเห็นข้างล่าง
ข้างบนจะเห็นนะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มองลงไปอ่ะ
เห็นแล้ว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 
กว้างมาก ตอนที่เกิด
แต่ถ้าวิ่งลงมา
สึนามิหรือเปล่าอะไรนะมีครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ แต่ต้องอยู่ตรงนู้น
เนี่ยตอนเนี้ยมองเห็นแค่ต้นไม้นะมันจะมีข้างหน้าไม่ใช่เหรอที่จุดชมวิวอ่ะ
เดี๋ยวแวะให้ถ้ามี
ตรงข้างหน้า
แน่นอนจะมันจอดได้หรือเปล่า จะอยู่ตรงนี้สวยมาก work เลย
โอ้ พังงา เขาที่แล้วหนูมาก็คือผ่านตรงนี้อยู่ มีรถประจำทางด้วยนะ ดูรีสอร์ท ป้ารถเยอะมากเลยอะ
เข้าไปโรงแรมที่ต้องไปพักด้วยนะ
มองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราอยู่บนรถค่ะ ตอนนี้เราก็วันนี้เราจะพักที่พังงาใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่
ไหนคะ
นั่นไงนั่นไง
มันจะมีชายหาดสวย
ที่กว้างๆนะไม่ใช่ท้องฟ้านะคะเป็นทะเลค่ะ
เนี่ยรูปดูขวามือเนี่ยหาดเนี่ย มองไม่เห็นมันบัง
ทะเลอันดามัน
ตาจอด
นู่น
ตา
วิวสวยมาก
อย่านะคุณจอดแล้วนะ
ไปค่ะ
ตาจอด
ใช่หรอมีแค่ตรงนี้หรอ
จอดไปดูวิว
มันต้องนู้นอ่ะมันจอดมาป้าก็จอดแหละแต่ป้าจอดรถแล้ว
ไม่ลง
ไม่ลงแล้วเหรอ
มันมีทางเดินนี่ไง
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็
อ๋อ
จะไปคาเฟ่ใช่ไหม
ชมวิว
คาเฟ่ ไปดูวิวนะคะ ทะเลอันดามันนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ
โอ้ดูลิง ไม่ต้องกลัว นี่ว่าเข้าได้เลย ไป ร
ทางโค้ง
ถมาเร็วรถมาเร็วต้องใจเย็น ไป มดใจเย็นรถมาเยอะช่วงนี้ ไปดูเขาโน่น
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ ข้ามมาถนนอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นที่พักนะคะข้างล่าง บรรยากาศ นี่ค่ะยามเย็นเอ้ยไม่ใช่ เกือบเย็นแล้วค่ะ คนเยอะมากน้ำมัน
สุดเลย สวยไหม
สวย
แว่น
ได้แบงใหม่
ไปเจออีกร้านเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ 150อันนี้199
<laughs> มีคน 150 มีคนเห่อแว่งใหม่นะ
คนเหอแว่นละหนึ่ง
น้าหลานสองคนนี้เขาไม่เจอกันนานนะคะก็ปล่อยให้เขาคุยกันไปนะคะ
ใช่เขาไม่เคยเจอกัน ไม่เหมือนเราเจอกันทุกวันเลยอะ
ใช่ เขาจะคุยกันทั้งวันนะคะ
ทั้งวันทั้งคืนนะคะ
<laughs> จนพี่เขียวต้องถามอ่ะ <laughs> พี่เขียวนี่คือไม่รู้จริงๆนะว่าน้าหลานเนี่ยเขาเจอกันไม่บ่อยใช่ไหม <laughs> ที่ไหนได้ตัวติดกัน โอ้นี่นะคะคาเฟ่ข้างล่างนะคะ บรรยากาศดีเนาะ
แต่ที่โอ้อยาก
คือวิวก็สวยอ่ะดูสิ
ใส่ชุดสวยๆมาถ่ายเลยอ่ะ
ดูเราสภาพเรา
ดูสภาพเราเหมือนลุกดอยมา
สภาพตอนนี้ <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านคาเฟ่กันนะคะ คนเยอะค่ะ อ้าว ยังไม่ไปเหรอ ดูสิ นู่น ทะเลอันดามันนู่นเขาไปเดินชายหาดอะ
ไหน
ข้างล่างนู่นอะเห็นไหม
ไม่แน่
อืมใช่
เรื่องอ่าเป็นของละ
ดูสิ สวยมาก ทะเลก็สีสวยนะดูเขาเข้าไปเล่นน้ำสิ ว้าว
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่พังงาแล้วนะ
ว่าตรงนี้เราคิดว่าโซนมันจะเป็นเรื่องที่เราไป
ดู
จับเลยนะ
ละมุดใหญ่มาก มันเหมือนมะม่วงอ่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ทางขึ้นเกาะเสม็ด นางชีนั่นเองนะคะ ดูค่ะวิวฝั่งนู้นคือสวยมาก เห็นวิวทะเลนะคะ นั่นจะเป็น เกาะนาชีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถสองแถวนะคะ หรือว่ารถของเขานะคะ เพื่อจะพาเราไปค่ะ ไปดูวิวนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะ ทางมันก็จะชันๆหน่อยค่ะ ชันแล้วก็แคบนะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ถ่ายงานนึง นี่ค่ะ ชันแล้วก็โค้งนะคะ ข้างบนก็จะเป็นที่พักนะคะ นี่ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนแล้วนะ เนี่ย ถนนมันชันอย่างนี้นี่เอง ชันแค่เนี้ย เป็นไงพี่ ถนนก็ชันๆอย่างนี้นะคะ กลิ้งลงไปได้เลย <laughs> กลิ้งลงไปได้เลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิวกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ คุ้มค่ากับที่เรามาไหมโอ้แต่วิวตรงนี้ที่พักนี่คือสวยมาก วิวนี่ราคาหลัก ละหมื่น ละหมื่นนะคะ
20,000
20,000 แต่ว่าวิวสวยนะ ข้างบนจะมีคาเฟ่นะคะ โอ้ชุดนี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่จุดชมวิวแล้วนะคะ ก็จะเป็นอ่าวพังงานะคะ วิวก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ นี่ถ้าคือฟ้าสดใสกว่านี้นะคะ วิวจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะมีหมอกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความสวยงามของมันอยู่นะคะ กว้างมาก นั่งเรือน่าจะสวย ข้างล่างน่าจะเป็นป่าชายเลนนะคะ ดูค่ะ วิวสวยมาก ให้น้ำมัน อุ้ย
โอ้ยกดไปเก็บ
ถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศก่อนค่ะ
ลงมามาป้าถ่ายเลย มันช่วยถ่ายนะพี่ พี่ช่วยถ่ายนะครับ สวย
พี่ลองหันหลังดิ หันหลั
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย